เทียนแทงจักรพรรดินีมีข่าวอื้อฉาวและคิดว่าฉันไม่รู้เหรอฉันรู้ว่าคุณกับเหงียนเกียรติต้องการทำอะไรต้องลงมือก่อน
我必须先动手。
คงไม่มีใครเดาได้ว่าองค์ชายเล็กที่สุดก็พยายามแย่งชิงบัลลังก์เช่นกันแกมันบ้าไปแล้วฉันไม่ได้บ้าฉันอยากให้พ่อมอบบัลลังก์ให้ฉันทันทีเป็นของฉันเท่านั้น ฉันแค่อยากจะฆ่าเขาแล้วก็ปิดชีวิตหญิงคนนี้ไปแม้แต่ลูกคนสุดท้องยังดื้อรั้นและผิดศีลธรรมพระราชาทั้งเจ็บปวดและโกรธเคืองพระองค์ทรงลุกขึ้นถอดฉลองพระองค์จู่ๆก็หลุดติดคนข้างหลังแล้วคนสวมหน้ากากดำก็ปรากฏตัวขึ้นตอนที่เคียวดึงคนของชายชราตายไปครึ่งหนึ่งล้วนเป็นทหารที่ปฏิบัติตามพระราชาฆ่าคนของราชาให้หมดทันทีพระราชาทรงโบกพระหัตถ์แล้วเสด็จออกไปด้วยชิงช้าเขาคนเดียวที่มีดาบพุ่งเข้าหาพ่อของเขาโดนพ่อตบทันทีล้มลงกับพื้นดูจากสถานะแล้วเหมือนตกเบาๆแล้วพระราชาก็พับแขนเสื้อขึ้นแล้วเอาเข็มขัดออกคาดเข็มขัดรีบสั่งสอนลูกตนแต่เขาไม่เพียงแต่ต้องการแย่งชิงบัลลังก์ตอนนี้มีทหารพันนายสวมชุดเกราะสีทองเข้ามาในวังแต่ละคนสวมผ้าเช็ดหน้าดอกเบญจมาศยินดีด้วยหัวหน้าคือองค์ชายลองเหงียน เกียรติรัศมีของพวกเขาเหมือนกองทัพของชินชิ ฮวงภายใต้การนำขององค์ชายลองรีบเข้าไปในห้องโถงใหญ่ทั้งที่กองทัพพยายามจะขัดขวางกองทัพของพระราชาแต่หยุดกองทัพอันทรงพลังไม่ได้ไม่ถึงนาทีก็ตายหมดเหงียนเกียรติยังคงนำคนเข้าไปในห้องโถงใหญ่เพื่อฆ่าทันใดนั้นกษัตริย์ก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาเหงียนเกียรติไม่สนใจคิดจะโค่นอาณาจักรแล้วกองทัพชุดเกราะทองคำก็โจมตีห้องโถงใหญ่จู่ๆก็มีโล่สองอันเหมือนรูปปั้นปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาและประตูหลังทั้งหมดก็ปิดลงนักธนูจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏตัวต่อหน้าและกำแพงด้านหลังก็รวมตัวกันเป็นกองทัพขณะนั้นองค์ชายเล็กยังอยู่ในสภาพบ้าๆบอๆราชาใช้เข็มขัดทุบตีแม้ว่าเขาจะไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไปอันที่จริงในไม่ช้าเขาก็รู้จังหวะและราชินีต้องการสร้างกบฏเรื่องต้องเล่าตั้งแต่สองวันก่อนราชินีกำลังวางแผนสร้างกบฏเพื่อตามหามกุฎราชกุมารเธอไม่ใช่แม่ของมกุฎราชกุมารแต่ก็เป็นนายหญิงของราชินีด้วยเธออยากจะบอกลาในคืนวันปีใหม่ใส่ชุดดอกเบญจมาศนี้แน่นอนเพราะชุดดอกเบญจมาศสามารถช่วยให้เขาปลอดภัยแต่มกุฎราชกุมารไม่ยอมรับความรู้สึกของเธอเลยโยนทิ้งแล้วหันหลังเดินออกไปแทนที่จะอารมณ์เสียเขากลับวิ่งไปหานางในวังทั้งสองหลังประสบกับฝนที่ตกลงมาแค่เริ่มรู้ไหมว่าทำไมแม่ชอบเบญจมาศว่ากันว่าจะใช้ในช่วงปีใหม่ชอง แยงของตูเฟืองจะมอบดอกไม้ให้ราชินี หนึ่งพัน ดอก หนึ่งพัน ชิ้นสมเด็จพระนางเจ้าทรงขอพระราชทานให้โงทีหลันโงทีหลันของทหารราบใช่คุณรู้ได้อย่างไรได้ยินพ่อพูดเมื่อเจ้าชายได้ยินก็ตื่นตระหนกลุกขึ้นสวมเสื้อผ้าแล้วรีบกลับพระราชวังและราชินีและถามเธอว่าเมื่อไหร่จะเริ่มโจมตีจักรพรรดินีไม่ได้ซ่อนไว้นางบอกเขาแต่แรกมกุฎราชกุมารรู้ดีว่าคลั่งไคล้แม่ของเขาเขาก็เลยหยิบมีดข้างๆแล้วกรีดคอเขาคิดว่าความลับของเขาอาจถูกอำพรางอย่างสมบูรณ์แต่น่าเสียดายที่องค์ชายเล็กได้ยินการสนทนาของพวกเขานี่ก็เป็นช่วงเวลาที่องค์ชายเล็กต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อชิงบัลลังก์ไม่มีอะไรแบบนี้ทุกครั้งที่ราชินีและแม่อยู่ในห้องแห่งความสุขพวกเขาทั้งหมดถูกค้นพบโดยองค์ชายเล็กแต่ไม่ได้บอกพ่ออันที่จริงองค์ชายเล็กไม่ได้บอกแต่ในไม่ช้าก็รู้จักความรักของราชินีและมกุฎราชกุมารความรักของเขารู้จักกันมานาน
我早就已经知道。
เขาไม่โทษที่รู้ว่าเธอหลอกทุกคน
是他口。
ต่อให้เขานอนกับแม่ก็ไม่โทษการกระทำความรักของพ่อของกษัตริย์ทำให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าชายจึงย้ายมารดาและต้องการกบฏต่อบิดาเมื่อทราบเหตุการณ์แล้วพระราชาก็ทรงวางแผนแต่ไม่ได้พระราชาส่งคนออกไปทันทีต้องการฆ่าทั้งตระกูลขณะนั้นพระราชินียังทรงปล่อยนกเพื่อส่งจดหมายถึงลูกน้องขอให้พวกเขาปกป้องทั้งครอบครัวเพราะภริยาเป็นไพ่ใบแรกที่พระนางและพระราชาเผชิญหน้าไม่นานคนของกษัตริย์ก็มาถึงบ้านของแพทย์หลวง นักฆ่าเคียวนับไม่ถ้วนรายล้อมพวกเขา เขาคิดว่ามันยากสำหรับเขาและภรรยาของเขาที่จะหนีความตาย แต่ผู้ลอบสังหารก็เหมือนผีที่ไล่ตาม รอคนของจักรพรรดิมาถึง เหลือแต่มีเจียงไคเชกคนเดียว และบัดนี้งานเลี้ยงของกษัตริย์ในพระราชวังก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พระราชาและเหล่าขุนนาง มีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่ยังไม่ปรากฏ เพราะเธอยังแต่งหน้าอยู่ แต่มือยังสั่น แถมเหงื่อออกมาก ถึงแม้ว่าแผนการกบฏจะเตรียมไว้นานแล้ว แต่ในใจเธอกลับหวาดกลัวเหลือเกิน เวลานี้เขาเข้ามาเกิดอะไรขึ้นกับผู้ล่วงลับไปแล้ว เขารู้หมด เขาบอกว่าไม่มี ดอกเบญจมาศบานแล้ว ยังไงก็ต้องถูกเปิดเผย ประโยคนี้ของนางชัดมาก ทั้งที่พระราชารู้ดีว่าต้องการกบฏ เธอยังต้องเสี่ยงทำ